วันศุกร์ที่ 20 กันยายน 2024 ในบูชาขอบพระคุณในวันนี้ พระศาสนาจักรคาทอลิก ระลึกถึงนักบุญชาวเกาหลี ที่มีชื่อเสียงในการเป็นหมอสักขีนะครับ ซึ่งอยู่ในศตวรรษที่ 19 นี้เองต้องถือว่าเป็นนักบุญร่วมสมัยของพวกเรานะครับ นั่นก็คือนักบุญแอนดรูกิมเตกอน ที่เป็นคุณพ่อบาทหลวงนะครับ และนักบุญเปาโลจงฮาซัง ซึ่งเพื่อนมรณสักขีร่วมกันอีกจำนวนมากทีเดียว ชาวเกาหลีนะครับทำให้เราทราบว่านักบุญแอนดรู กิมเตกอนนี้เป็นมรสักขีพื้นเมืองคนแรกนะครับ เป็น เรียกว่าคุณพ่อบาทหลวงพื้นเมืองคนแรก ท่านเป็นบุตรของชาวคาทอลิกคนแรกที่กลับใจ หลังจากที่ได้รับศีลล้างบาปแล้ว ตอนนั้นท่านอายุ 15 ปีนะครับ และคิมเตกอนนี้ก็ได้เดินทางไกลถึงเกือบ 3,000 กิโลเมตรเลยนะครับ ในสมัยนั้นเพื่อไปสถานฝึกอบรมที่จะเตรียมตัวเป็นคุณพ่อบาทหลวง ที่หมาเก๊าประเทศจีนนะครับ และหลังจากนั้นอีก 6 ปี ท่านก็เดินทางกลับไปประเทศเกาหลีผ่านทางแมนจูเรีย ในขณะเดียวกันนะครับ ท่านก็ยังข้ามทะเลเหลืองไปยังที่มหานครเซี่ยงไฮ้และได้รับศีลบวชเป็นคุณพ่อบาทหลวงนะครับ เมื่อกลับมาถึงบ้าน ท่านได้รับมอบหมายให้จัดเตรียมบรรดามิชชันนารีเพิ่มเติมหรือว่าธรรมทูตเพิ่มเติม เพื่อให้เดินทางเข้าประเทศเกาหลี โดยใช้เส้นทาง ที่ลำน้ำนะครับ ที่เลี่ยงต่อการลาดตระเวนชายแดนนะครับ ท่านจึงถูกจับและถูกทรมาน และในที่สุดก็ถูกตัดศีรษะที่ใกล้แม่น้ำฮานที่กรุงโซล เมืองหลวงของประเทศเกาหลี บิดาของ แอนดรูคิมเตกอนก็ถูกทรมานจนเสียชีวิต ในระหว่างที่มีการเบียดเบียนศาสนาครั้งใหญ่ในประเทศเกาหลีนะครับ ก็คือในช่วงเวลาปี 1839 ซึ่งเป็นช่วงเดียวกันกับที่ประเทศไทยของเรานะครับ ก็ถูกเบียดเบียนศาสนา มาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่เกาหลีนั้นถูกเบียดเบียนมาก่อน100 ปีนะครับ ท่านได้รับการประกาศเป็นบุญญาราศีในศตวรรษที่ 20 นี้เอง ส่วนเปาโลจงฮาซังนั้นเป็นฆราวาส ที่ได้ เป็นมอสักขีในปีเดียวกันนะครับ 1839 ตอนนั้นท่านอายุเพียง 45 ปี และยังมีบรรดาเพื่อนหมอสักขีคนอื่นๆอีก ที่ได้ จบชีวิตในช่วงเวลาเดียวกัน เช่นมี หมอสักขีที่ชื่อโคลมบาคิมนี่เป็นผู้หญิงโสดนะครับอายุ 26 ปีถูกจับกุมเข้าคุกถูกแทงถูกเผาไฟ และน้องสาวที่ชื่ออักเนสก็ถูก กักขังเอาไว้กับบรรดานักโทษ ถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลานานทีเดียว ทั้งสองคนก็ถูกตัดศีรษะนะครับ และยังมีเปโตรริว เด็กชายอายุ 13 ปี ก็ถูกฆ่ารัดคอและยังมีโปตาเซชอง ขุนนางวัย 41 ปี ก็ตอนนั้นแต่ว่าจะถูกทรมานท่านจึง ยอมละทิ้งศาสนาแต่ว่า ได้ถูกปล่อยตัวออกไปนะครับในเหตุการณ์แบบนี้ทำให้เราระลึกถึงเหตุการณ์เดียวกันกับที่บุญยราศีนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงและการเบียดเบียนในประเทศไทยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าจะทิ้งศาสนาแต่ เขาสำนึกได้ และก็กลับใจมายืนยันความเชื่ออีกครั้งหนึ่งจึงถูกทรมานจนสิ้นชีวิต นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดนะครับว่า คนเรานั้น บางทีสถานการณ์ถูกเบียดเบียนทำให้เรา สงสัยในความ เชื่อตอนแรกก็อาจจะ ปฏิเสธศาสนาแต่ว่าถ้าใครก็ตามที่กลับใจกลับเข้ามาใหม่ก็ย่อมทำได้นะครับแต่ต้องเป็นการกลับใจอย่างแท้จริง นอกจาก แอนดรู คิมเตกอน และเปาโล ฮาซัง นะครับได้ถูก ประหารชีวิตเป็นวสักขีแล้ว พระสันตะปาปาจอห์นปอลที่2ก็ยังได้ประกาศให้ชาวเกาหลีอีก98คน รวมทั้งมิชชันนารีชาวฝรั่งเศสอีก3คน ได้เป็นนักบุญนะครับเพราะว่า เป็นหมอสักขี และในช่วงที่พระสันตะปาปาได้ ไปเยือนประเทศเกาหลีนะครับในปี 1984 ก็เป็น ช่วงเดียวกันกับที่มาเยือนประเทศไทยนะครับก็คือ40 ปีพอดีที่ผ่านมา และจำนวนนักบุญต่างๆมากมายทีเดียวมีตั้งแต่บิชอปมีแต่บาทหลวงมีทั้งบาทหลวงมีทั้งฆราวาส จำนวนผู้หญิง47คนและผู้ชาย45คนทุกคนต่างก็เป็นนักบุญอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับเป็นคณะใหญ่ทีเดียว เรามีข้อสังเกตนะครับพระศาสนาจักรใน ประเทศเกาหลีนั้นเป็นพระศาสนาจักรที่รุ่งเรืองมากและก็การก่อตั้งพระศาสนาจักรที่นั่น โดยฆราวาสนะครับ ไม่มีบาทหลวงไม่มีพระสงฆ์ฉะนั้นพระศาสนาจักรเติบโตมีความเข้มแข็งก็เพราะว่าความเชื่อของฆราวาสนั่นเอง แต่ฆราวาสเขาก็ รับรู้และตระหนักรู้ ว่า พระศาสนจักรจะอยู่ได้ต้องมีศูนย์กลางสำคัญก็คือการประทับอยู่ของพระเยซูคริสต์ และการประทับอยู่ของพระเยซูคริสต์นั้น ก็ต้องมีพิธี บูชาขอบพระคุณและหรือว่าพิธีมิสซานั่นเองและนี่แหละคือการประทับอยู่ของพระเจ้าที่จะเป็นพระพรพระหฤทันสถานที่จะทำให้พระจักรเข้มแข็งด้วยเหตุนี้แหละบรรดาฆราวาสจึงต้องการ บาทหลวงต้องการคุณพ่อบาทหลวงเพื่อจะได้ประกอบพิธีบูชาขอบคุณ แต่อย่างไรก็ตามข้อคิดที่สำคัญของเราก็คือบทบาทของฆราวาสนั้นสำคัญมากทีเดียวที่จะทำให้ พระศาสนาจักรอยู่ได้ เมื่อไม่นานมานี้เราได้ฟังจดหมายนบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่1นบุญเปาโลก็เน้นว่า พระศาสนาจักรก็เปรียบเสมือนเป็นร่างกายที่มีพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่เป็นศีรษะ และนอกนั้นอวัยวะส่วนอื่นๆก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะแขนซ้ายแขนขวาขาซ้ายขาขวาหรือว่าร่างกายไม่ว่าจะส่วนใดๆแม้กระทั่งนิ้วทั้ง5นิ้วก็สำคัญทุกนิ้วนะครับ พระศาสนาจักรเรา จึงจะต้อง ช่วยเหลือกันพระศาสนาจักรของเราต้องส่งเสริมซึ่งกันและกันก็ต้องก้าวเดินไปด้วยกันดังเช่นว่าพระสันตะปาปาฟรานซิสกำลังที่จะให้มี ซีนอดซึ่งได้เริ่มมาหลายปีแล้วนะครับและปีนี้ในเดือนตุลาคมนี้ก็จะเป็นการสรุปการก้าวเดินไปด้วยกันของพระศาสนาจักรทุกภาคส่วนนะครับซึ่งเน้นย้ำว่าทุกคนต้องมีส่วนร่วมและทุกคนต้องมีพันธกิจที่จะต้องก้าวเดินไปด้วยกันไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นใครนะครับแม้แต่ตั้งแต่พระสันตะปาปาพระคาร์ดินัล บรรดาอาร์คบิชอปบิชอปหรือบรรดา คุณพ่อบาทหลวงบรรดานักบวชชายหญิง และบรรดาสัตบุรุษทุกคนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ตั้งแต่เด็กจนถึงวัยชราไม่ว่าคนพิการไม่ว่าจะคนเจ็บป่วยทุกคนนั้นมีส่วนสำคัญในพระศาสนาจักรทุกคนนะครับเพราะว่าเป็น อวัยวะของพระเยซูคริสต์ที่ประกอบขึ้นมาเป็นพระศาสนาจักร ด้วยเหตุนี้เราจำเป็นที่จะต้องก้าวเดินไปด้วยกันและไม่เท่านี้นะครับจะต้องรวมถึงบุคคลที่ต่างความเชื่อต่างศาสนาต่างนิกายต่างๆสารพัดอย่างที่เราต้องก้าวเดินไปด้วยกันเราจะไม่ปล่อยใครไว้ ข้างหลังเด็ดขาดนะครับทุกคนมีคุณค่าทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันในฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้า ฉะนั้นเป็นประชากรของพระองค์ที่เราจะต้องก้าวเดินไปด้วยกัน แบบอย่างของบรรดามอสักขีทุกคนนั้น พวกท่านเหล่านั้นได้ก้าวเดินไปก่อนล่วงหน้าเราแล้วเพราะยืนยันความเชื่อ ที่มีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางในชีวิตนะครับเราจึงจำเป็นจะต้องให้เกียรติยกย่องซึ่งกันและกันเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปดูถูกคนต่างผิวต่างวัฒนธรรมหรือว่า ชนชั้นวรรณะเราจะไม่มีเรื่องนี้เพราะว่าพระเยซูคริสต์นั้นให้ความสำคัญกับทุกคนนะครับไม่ว่าคนรวยคนจนต่างวัฒนธรรมต่างภาษา ทุกคนที่อยู่ทุกมุมโลกนั้นเราต่างเป็นพดรภาพเป็นพี่น้องกันนะครับ นี่แหละครับเป็นแบบอย่างของมอสักขีชาวเกาหลีที่ท่านได้ เป็นนักบุญล่วงหน้าไปแล้วนะครับตอนนี้ความหวังของพวกเราก็คืออีกไม่ช้าไม่นานเราก็มีความหวังอย่างเต็มเปี่ยม ว่าบุญญาราศีทั้ง7องค์ที่สองคอนและบุญญาราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงนั้นก็จะได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นนักบุญเช่นเดียวกันเพื่อจะได้เป็นแบบอย่างจะได้นำคุณธรรมที่สูงเด่นของเรามาเป็นรูปแบบในชีวิตของเรานะครับและพวกเราทุกคนนั้นอย่าลืมนะครับนักบุญคือใครนักบุญก็คือบุคคลที่มีอดีตนั่นก็คือเป็นคนบาปเหมือนกับเราที่มีชีวิตอยู่ท่ามกลางเราเป็นพี่น้องของเราส่วนคนบาปนั้นคือใครคนบาปนั้นก็คือ คนที่ สามารถที่จะเป็นนักบุญได้ด้วยกันทุกคนฉะนั้นเราทุกคนนั้นต่างคนต่างก็ มีเรียกว่าศักยภาพที่เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เพราะเราเกิดมานั้นไม่ว่าจะเป็นมนุษย์คนไหนก็ตามถือว่า เป็นผู้ที่พระเจ้าได้สร้างขึ้นมาตามภาพลักษณ์ของพระองค์เราจึงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์โดยธรรมชาติของเราอยู่แล้วฉะนั้นวันนี้เราเจริญชีวิตด้วยกำลังใจเพราะว่าเราเป็นมนุษย์ที่มีศักดิ์ศรีทุกคนเราต้องเคารพตัวเราเองก่อนประการแรกทีเดียว เราอย่าเป็นคนน้อยเนื้อต่ำใจเราอย่าเปรียบเทียบเพราะว่าแต่ละบุคคลนั้นก็เป็นพระพรของพระเจ้าที่พระองค์ได้ประทานชีวิตให้กับพวกเรานะครับทุกคนมีกางเขนที่แตกต่างกันไปนะครับแต่พระเจ้าก็ประทานพระพรพระหรรษทานและให้กำลังกับเราในการก้าวเดินไปนะครับวันนี้ในบทอ่าน ในวันระลึกถึงนักบุญแอนดรูคิมเตกอน และนักบุญเปาโลจงหาสังนั้นและเพื่อนมสักขี ก็ เลือกมาจากจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโรมนะครับซึ่ง ให้กำลังใจกับเรามากแล้วเราก็อ่านบทนี้บ่อยมากทีเดียวครับจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโรมบทที่8ข้อ31เป็นต้นไปนะครับจนถึง39จะหนุนนำกำลังใจพวกเราอย่างดีเราต้องท่องให้ขึ้นใจเลยนะครับกล่าวคือเปาโลบอกว่าถ้าพระเจ้าทรงอยู่ข้างเรา ใครเล่าจะสู้เราได้ พระองค์มิได้ทรงหวงแหนบุตรมนุษย์ของพระองค์แต่ทรงมอบพระบุตรของพระองค์เพื่อเราทุกคนเนี่ยนะครับ และ พระองค์จะไม่ประทานทุกสิ่งให้กับเราเชียวหรือนะครับ ฉะนั้น เราจึงต้องจดจำเรื่องนี้ไว้ดีๆนะครับ เราเองนั้นเป็นผู้ที่พระเจ้าได้เลือกสรรแล้วทุกคนนะครับพระเจ้าประทานความชอบธรรมใครจะตัดสินลงโทษได้เพราะพระเยซูคริสต์นั้นสิ้นพระชนม์และกลับคืนชีพเพื่อเราทุกคนและประทับเบื้องขวาของพระเจ้า ข้อความนี้จะสำคัญมากนะครับที่จะให้กำลังใจเรา นั่นก็คือ ใครเล่า จะพรากเราจากความรักของพระเยซูคริสต์ได้ ความทุกข์รำเค็ญหรือ ความคับแค้นใจหรือ การเบียดเบียนข่มเหงหรือ การขาดอาหารและเครื่องนุ่งห่มหรือ ภยันตรายหรือคมดาบก็ไม่สามารถที่จะ พรากเราไปจากความรักของพระเยซูคริสต์ได้นะครับการทดลองทั้งหมดที่เราเผชิญนั้น เราจะชนะโดยง่าย โดยอาศัยพระเจ้าผู้ทรงรักเรา เพราะว่าเราเชื่อมั่นว่าไม่ว่าเราจะตายหรือจะมีชีวิต ไม่ว่าทูตสวรรค์หรือผู้อำนาจปกครองไม่ว่าปัจจุบันหรืออนาคต ไม่มีฤทธิ์อำนาจใดๆนะครับหรือทั้งความสูงความลึกอะไรต่างๆไม่มีสรรพสิทธิ์ใดๆจะพรากเราไปจากความรักของพระเจ้าได้ ให้เราจำคำนี้เลยนะครับว่า ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะพรากเราไปจากความรักของพระเจ้าได้ และความรักของพระเจ้านั้นปรากฏใหม่ในพระเยซูคริสต์เจ้าที่เป็นศีรษะ ของพระศาสนาจักรนะครับและวันนี้ในพระวสารก็เลือกมาจากนักบุญลูกาบทที่9ข้อ23ถึง26นะครับนั่นก็คือพระองค์ก็ได้บอกเราว่าผู้ที่เป็นศิษย์ของพระองค์นั้นจะต้องแบกกางเขนติดตามพระองค์ไป นี่แหละครับก็คือ นัยยะสำคัญของการเจริญชีวิตเป็นคริสตชนได้ฉะนั้นเราต้องภูมิใจในไม้กางเขนนะครับไม่มีใครที่จะ หลีกเลี่ยงการแบกกางเขนได้ในชีวิตนี้ถ้าจะพูดกันไปแล้ว ทุกศาสนาก็สอนเรื่องนี้โดย กล่าวว่าจะ ทำให้เราชนะความทุกข์ในชีวิตได้อย่างไรและความทุกข์ของทุกคนนั้นก็คือกางเขนแต่ถ้าว่าไม้กางเขนแต่ละอันนั้น พระเจ้าไม่ได้ประทานแต่ความทุกข์เท่านั้นแต่ประทานพระพรพระหรรษทานควบคู่มากับกางเขนด้วยฉะนั้นเบื้องหลังของกางเขนนั้นจึงมีการกลับคืนชีพจึงมีแต่ความปีติยินดีด้วยฉะนั้นเราแต่ละคนนั้นแม้เผชิญความทุกข์ยากลำบากเราก็ไม่ได้แบกกางเขนแบบฟรีๆนะครับเพราะว่าพระเจ้ารับรู้พระเจ้ารับทราบพระเจ้าประทานพระพรพระเจ้าต้องการให้เรามีส่วนร่วมในการที่จะเผชิญกับชีวิตจริงของเรานั่นก็คือฝ่าฟันความทุกข์ต่างๆและบาปทั้งหลายทั้งปวงนั้นมันก็มาเกิดมาจาก ความเป็นมนุษย์ของเรานี่แหละนะครับที่เราสร้างขึ้นมาและบาปนั้นมันจึงนำเราไปสู่ความตายไปสู่หายนะฉะนั้นพระเจ้าได้ประทานกางเขนมาไถ่บาปเราแล้วเราจึงชนะความตายชนะความทุกข์ยากทั้งหลายทั้งปวงฉะนั้นขอให้คิดว่าไม้กางเขนนั้นเป็น master key หรือว่าเป็นกุญแจดอกสำคัญในชีวิตของเราที่ไขปัญหาทุกอย่างในชีวิตนะครับ พร้อมกับไม้กางเขนจะมีพระพรมีพระหรรษทานมีความยิ่งใหญ่ มี เรียกว่าพลังอยู่ในตัวเองนะครับฉะนั้นไม่ว่าบุญญาราศีนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงหรือไม่ว่าบุญญาราศีที่สองคอน มีพลังนะครับเราคงได้ยินเรื่องเล่าของบุญญาราศีที่ สองคอนนะครับที่ ถูก ฆาตกรรมไปถูก ยิงตายนะครับโดยเฉพาะซิสเตอร์ทั้งสองแล้วก็บรรดาฆราวาสตรงนั้นเขา กำลังอยู่บนขอนไม้กำลังจะถูกยิงและตำรวจลือกำลังจะยิงแต่ ลูกปืนก็ไม่ลั่นนะครับครั้งที่หนึ่งก็ไม่ลั่นพอครั้งที่สองลูกปืนก็ไม่ลั่นอีก พอหลังจากลูกปืนครั้งที่สองไม่ลั่นบรรดาซิสเตอร์แล้วหมอสักขีนั้นก็บอกว่าพวกเราได้สวดภาวนาจบแล้วขอให้ท่านลงมือได้ต่อไปแล้วหลังจากนั้นลูกปืนจึงลั่นอันนี้เป็นสิ่งที่น่าประทับใจนะครับเรื่องราวแบบนี้เรื่องราวของคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดก็เหมือนกันท่านรู้วันที่ท่านจบชีวิตและท่านเป็นวสักขีที่ในเรือนจำบางขวางนั้นท่านก็ได้สร้างวีรกรรมอย่างมากทีเดียวนะครับท่านได้สอนคำสอนให้กับ บุคคลที่อยู่ในเรือนจำด้วยกันและล้างบาปถึง68คนด้วยเหตุนี้จึงอาจจะเป็นที่ไม่พอใจของหลายต่อหลายคนนะครับแต่ท่านน้อมรับทุกสิ่งทุกอย่างท่านให้อภัยทุกคนนะครับที่คนกล่าวหาที่ปรักปรำท่านอะไรต่างๆนี่ก็เป็นกางเขนอีกรูปแบบหนึ่งแต่พระเจ้าประทานพระสถานและประทานพระพรให้เหนือสิ่งใดๆจึงมีกำลังที่จะยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะบุคคลเหล่านี้มองเห็นแล้วแหละว่าหลังไม้กางเขนนั้นจะมีชัยชนะอันยิ่งใหญ่อยู่ที่นั่น นะครับในวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับ บุคคลที่ขอคำภาวนามาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ต่างๆในชีวิตนะครับ ก็ขอให้พลังจากไม้กางเขนนั้นให้สามารถเห็นแสงสว่างและเห็นความปีติยินดีอยู่ข้างหน้านะครับเห็น แสงสว่างภายปลายอุโมงค์ของชีวิตนะครับ พ่อภาวนาสำหรับ บุคคลที่เจ็บป่วยทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือโรงพยาบาลพ่อคิดถึงบุคคลที่สูงวัยทุกๆท่านนะครับและผู้ที่ดูแลคนเจ็บคนป่วยอันนี้สำคัญมากเพราะว่าพวกเขาต้องการกำลังใจพ่อก็สวดภาวนาให้สำหรับทุกๆคน และนอกนั้นพ่อก็ภาวนาสำหรับ ดวงวิญญาณของผู้ที่เป็นที่รักของเราที่จากไปนะครับก็ขอให้ดวงวิญญาณบรรพบุรุษวิญญาณผู้มีพระคุณต่างๆเหล่านี้ได้อยู่ในอ้อมพระหัตถ์พักผ่อนตลอดนิรันดรในพระเจ้าวันนี้ก็จะเป็นพิธีปลงศพของยอแซฟนันทวัฒน์ทรงเสี่ยงชัยนะครับก็จะ ฝังร่างไว้ที่สุสานสันติคามพ่อก็คิดถึงด้วยเช่นเดียวกันนะครับและคำภาวนา ที่บุคคลหลายบุคคลที่ขอมาแม้พ่อไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ขอให้มั่นใจว่าพ่อได้คิดถึงนะครับผ่านทางบุญญาราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงและวันนี้พ่อก็ภาวนามากเป็นพิเศษสำหรับบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับก็คือวันที่ 20 กันยายนและผู้ที่เกิดในเดือนกันยายนทุกๆท่านขอให้ชีวิตนั้นเปี่ยมไปด้วยพระพรพระสถานของพระเจ้าทั่วหน้ากันนะครับขอพระเจ้าประทานพร อาเมน